S L P น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะน่าอยากจะลองว่ากาแฟตัวนี้จะเป็นยังไงนะยังไม่เคยชิมมาก่อน เรามาชิมกันครั้งแรกเลยนะคะ เป็นกาแฟน้องใหม่จาก Bluekoff เป็นกาแฟไทยอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเดียวจบครบทุก feel กาแฟนะคะ All in one นี่เป็นกาแฟคั่วกลางค่อนเข้มนะคะ เป็นกาแฟไทยอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากเชียงราย เอามาทำเป็น Dirty จะเป็นยังไง ลองมาดูกันดีกว่านะคะ มันน่าจะมีเคล็ดลับนะคะในการชง Dirty ค่ะ เอานมสดนะคะ ใส่ลงไป หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะคะ เอาไซรัปมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไป หก กรัม ใส่น้อยๆ จะได้หอมแล้วไม่หวานจนเกินไปคน ไปแช่ตู้เย็น สิบห้า นาที กดช็อตกันดีกว่าคุณน่าใช้บาสเกต สิบเจ็ด กรัม แล้วน่าจะ overdose นิดนึงทั้งหมด สิบแปด กรัมนะคะ เราน่าจะให้ช็อตนี้มันค่อยๆไหลมานะคะ เรียบร้อยนะคะ Dirty ที่ทำมาจาก S L P Thai Espresso Arabica หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รสชาติจะเป็นยังไง ใช่เลย ช็อตเอสเปรสโซ่นี้ค่ะ มันจะมีความเข้มข้น มันมีความเป็นคาราเมล nutty ก็ช็อกโกแลต แบบ dark chocolate ลงตัวมากๆ นี่เลย เหมาะมากเลยนะคะ กับการที่จะเอาไปสกัดเป็นเอสเปรสโซ่ ไม่ว่าจะเป็น espresso machine หรือ moka pot ก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้มี body ที่ดี ลงตัวมากๆเลยนะคะ ใช่เลย สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของ Bluekoff นะคะ